สวัสดีค่ะ วันศุกร์อย่างนี้นะคะ มาพบกับพีทและ Friday First Impression ค่ะ ลองแล้วเล่า เครื่องสำอางในวันนี้ที่พีทจะมาลองแล้วเล่าให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยจะพังหรือจะปังไปชมกันเลยค่ะ และของที่พีทจะมารีวิวแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆชมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Maybelline Cushion คือวอลแวร์มากใน Facebook คือการวอลแวร์มาก เพราะเรามีโอกาสได้ชมรีวิวของหลายๆท่าน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น cushion ที่น่าสนใจ ที่สำคัญคือราคาเนี่ยมันอยู่ใน drugstore ใช่ไหมราคาของเขาก็ไม่แพงนะคะ คือ cushion ที่พีทมีส่วนใหญ่เนี่ยราคาค่อนข้างสูง แล้วก็หลายคนเข้ามาถามว่า cushion ราคาที่แบบน่ารักน่ารัก drugstore เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างพีทเคยลองก็จะเป็นแค่ตัวอืม L'Oreal นะคะ แล้วก็ในสายเกาหลีอย่าง The Face Shop หรือ Innisfree นะ เราก็เลยคิดว่าอยากจะลองแบรนด์อื่นบ้าง แล้วก็เจอ Maybelline ที่แบบ เฮ้ย เราก็ใช้เครื่องสำอาง Maybelline อยู่แล้ว หรือว่ารองพื้นของ Maybelline ที่พี่ชอบนะคะ พี่ก็เลยคิดว่า cushion ของเขาก็ค่อนข้างน่าจะดีนะ ประกอบกับประกอบกับไปเจอตอนที่เขาลดราคานะคะ ก็เลยจัดมาเลยนะคะ พี่ซื้อที่ Beautrium รู้สึกว่าจาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จะเหลือประมาณ ห้า สามร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเฮ้ยเราโอเคที่มันลดราคา เราก็เลยจัดมาลองให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Maybelline New York Super บี บี Cushion นะคะ นี่หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็คือหน้าตาพี่ชอบตรงส่วนตัวนะชอบแพคเกจจิ้งตรงนี้ว่ะ คือด้วยความที่สีมันสวยอะสีมันออกเป็นสีแชมเปญนะคะ แล้วก็แบบ matte matte นิดนึงนะทำความสะอาดได้ง่ายไม่ยากอะไรนะจ๊ะ แล้วก็ประเด็นคือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือเวลาเราไปแตะนึกออกไหมคะ บาง cushion บางแบรนด์มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นพลาสติกเงาๆหรือกระจกเงาๆเนี่ยพอไปแตะมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็เออโอเคเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นพัฟอย่างนี้ แล้วเปิดมาก็จะเป็น cushion นะคะ สีที่ขายในท้องตลาดเนี่ยมีเบอร์ light แล้วก็ natural เบอร์ light เบอร์สอง natural เบอร์สามนะคะพี่ชื่อ พี่ซื้อสี light มานะคะเบอร์สองเพราะว่าตอนที่ไปลองเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเบอร์สามนี่อาจจะเข้มไปสำหรับพีทแต่มันค่อนข้างเหลือง คือค่อนข้างดีเดียว ถ้าใครที่ผิวสีเข้มแล้วมองหา cushion ลองไปดูเบอร์สามนะคะ อาจจะใช้ได้นะสำหรับคนที่แบบอาจจะ เอ็น ซี สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้นไปอะไรเงี้ยลองไปดูกันนะคะ แล้วก็ cushion ตัวนี้เรามาอ่านกันดีกว่าเขาบอกว่าอะไรบ้าง คือไม่มีไอเดียเลยว่ามันปกปิดหรือเน้นคุมมันหรือเน้นเงาเน้นฉ่ำอะไรคือซื้อหยิบมาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมี เอส พี เอฟ ยี่สิบเก้า พี เอ สามบวก แล้วก็เน้นการปกปิดนะคะ แล้วตัวนี้เป็นนวัตกรรมเอ่อนวัตกรรมนะวิ วิวัฒนาการของ บี บี ในรูปแบบของตลับ cushion มีฟองน้ำพิเศษ เนื้อฟองน้ำพิเศษที่ช่วยในการเกลี่ยให้เรียบเนียนกว่าที่เคยนะคะ ฟองน้ำจับแล้วรู้สึกว่ามัน มันนุ่มๆแปลกๆอ่ะ คือก็ใกล้เคียงกับฟองน้ำทั่วไปนะ แต่มีความรู้สึกว่ามันมันกำมะหยี่กว่านะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยี Pure Mineral Pigment ที่บางเบา แล้วก็มีส่วนผสมของ Moisturizer Essence มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยสามสิ่งที่เขาเคลมขึ้นมาแล้วเราจะมาทดสอบกันในวันนี้นะคะ อำพรางรูขุมขนจุดบกพร่องบนใบหน้าได้อย่างเรียบเนียน ช่วยบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นและดูธรรมชาติ แล้วก็มีส่วนผสมของ Moisturizing Essence มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือให้ผิวมันดูฉ่ำขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะปกป้องผิวจากรังสี ยู วี อันนี้เราข้ามไปเราเฉยๆ ไม่ได้เน้นตรงนี้นะคะ โอเค เรามาทดลองกันดีกว่าว่า มัน work หรือเปล่า <laughs> พูดไม่ถูก โอเค เรามาทดลองกันเลยนะคะ เดี๋ยวพีชจะใช้เหมือนเดิม cushion เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าใช้ยังไงใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่านะคะ พีชใช้เบอร์ ศูนย์สอง Light นะจ๊ะ แตะไปจะเห็นเลยว่าขาวกว่าผิวนิดนึง แต่ว่าเราเกรง ว่ามันจะ drop ก็เลยซื้อเฉด light มานะคะ ทำไงดี เดี๋ยวขอซูมนิดนึงละกัน เออ อ่า ชัดเจน ตึ้งๆและเหมือนเดิมนะคะ พีชจะลงให้ดูครึ่งหน้าว่าการปกปิดของเขาเนี่ยทำได้ระดับไหนนะคะ เราจะลงด้านขวาแล้วกันเนาะ เพราะรู้สึกว่ารอยเนี่ยจะเห็นชัดมากกว่าด้านซ้ายนะคะ พีชมีปัญหาหลุมสิว ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่หลายคนคงรู้อยู่แล้วเนาะ โอเค แตะแตะ ใช้กัน กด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  ประมาณนี้นะคะ เอ้ย มันออกมาเยอะอยู่ นะ แล้วก็ใช้การตบตบตบลงบนผิวเลยนะคะ มันค่อนข้างแมตต์เลยนะ โดยส่วนตัวพี่คิดว่ามันไม่ได้ฉ่ำแบบ งานเกาหลีเท่าไหร่ L'Oreal ฉ่ำกว่าด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยพี่ลงครึ่งหน้าครั้งเดียวนะคะ แบบลงชั้นเดียวเลยนะ จะเห็นได้ว่านี่ด้านที่ยังไม่ได้ลงและด้านที่ลงก็จะดูขาวขึ้นมาหนึ่งเฉดเลยนะคะ สำหรับพีนะการปกปิดเนี่ยอยู่ในระดับ กลางๆ ไม่ได้แน่นไม่ได้ฟูนะคะ จะเห็นได้ว่ารอยนี่ก็ยังคงเห็นเห็นอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ชัดเท่ากับตอนที่เราไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวพี่จะลองลงเพิ่มอีกอีกชั้นหนึ่งเพื่อดูว่ามันปกปิดเพิ่มขึ้นไหมนะคะ หลังจากลงไปประมาณ สองถึงสาม ชั้นช่วงที่เป็นรอยสิวค่อนข้างชัดนะคะ การปกปิดก็ยังคงอยู่ในระดับกลางๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น full coverage ซะทีเดียวนะคะ ยังต้องมีการแตะแตะบิวเพิ่ม ส่วนเรื่องของการพรางรูขุมขนนั้นเฉยๆมาก นะ พี่รู้สึกว่า วาย เอส แอล ทำได้ดีกว่า แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างต่างกันหลายเท่าตัวอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องรูขุมขนเนี่ยอันนี้พี่ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันเบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดี คือมันไม่กระจายแสงตรงรูขุมขน มันก็อาจจะยังเห็นรู้สึกว่าหลุมรูขุมขนของเรายังไม่ได้ไม่ได้เนียนซะทีเดียว ไม่ได้ดูเนียน ดูเนียนนะ ดูเนียนแบบว่าถ้าเรามองในกระจกเนี่ยเราจะเห็นยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เบลอเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เฉยๆมากนะ แล้วก็ เฉดสีเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มค่อยๆเซตตัว ก็จะใกล้กับเคียงกับสีผิวของพีชนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราลงคอนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับการปกปิดนะ แล้วก็เฉดสีด้วย โอเค เดี๋ยวพีชลงอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ด้านนี้จะต้องการการปกปิดที่น้อยกว่าหน่อย ลง cushion เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การปกปิดเนี่ยสำหรับพีทพีทมองว่ามันได้แค่ประมาณ น้อยจนถึงกลางๆ ยังไม่ถึง full coverage นะคะ แล้วก็ finish look ที่ได้เนี่ยไม่ขั้น มันอยู่ระหว่างความ matte แล้วก็ความ dewy ดังนั้นเนี่ยสาวๆที่ไม่ได้ชอบลุคหน้าฉ่ำจนเกินไป และอยากใช้ cushion พีทว่าตัวนี้โอเคนะ แต่ก็ไม่ได้ matte ซะทีเดียว แต่มีความรู้สึกสบายผิวแล้วก็ไม่เหนอะไม่ไม่หนักหน้านะคะ บางครั้งการใช้ cushion เนี่ยเรารู้สึกว่าบางทีมันหนาเกินไป ก็อาจจะรู้สึกเหนอะหนักได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสบายผิวโอเคดีงามนะคะ ส่วนเรื่องเบลอรูขุมขนอย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าเบลอเท่าไหร่ รองพื้นตัวอื่นทำได้ดีกว่านี้นะคะ อาจจะเพราะว่ามันไม่ได้ฉ่ำมากด้วยก็หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าด้วยเรื่องของเบลอรูขุมขนอันนี้พี่ เฉยๆมากนะคะ แล้วก็ อืม ความ bright อันนี้ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันว่ามัน bright มันผ่องหรือเปล่า ส่วนตัวพี่คิดว่าด้วยความที่มันเป็น matte นะคะมันไม่ได้ดูผ่องเท่ากับอะไรที่ฉ่ำขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้โดยรวมทั้งหมดคุณสมบัติด้านการปกปิดแล้วก็ finish look ทั้งหมดก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเติมสีสันให้กับใบหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ cushion ตัวนี้จาก Maybelline นะ เอาผลหลังจากแต่งหน้าเสร็จกันก่อน พีชเซตด้วยแป้ง Press Powder นะคะ ตัวนี้คือ Rimmel Stay Matte Press Powder สี Transparent ก็เป็นแป้งที่ดีแป้งหนึ่งค่ะที่พีชไว้ใช้เซ็ต พีชไม่ชอบออกจากบ้าน โดยไม่ทาแป้ง ไม่ว่าจะ cushion หรือรองพื้นหรืออะไรก็ตาม กันแดดพี่ยังต้องทาแป้งทับเพราะพี่รู้สึกไม่ค่อยสบายผิวหน้าเท่าไหร่ก็เลยขออนุญาตลงแป้งนะคะ แต่พี่ก็จะเน้นช่วงบริเวณใต้ตาเพื่อเซ็ตตัวคอนซีลเลอร์ใต้ตารวมถึงบริเวณ T-zone นิดนึงเพราะเราเป็นคนหน้ามันนะคะ แต่รองพื้นตัวนี้เนี่ยทาเสร็จปุ๊บนะ แล้วก็ยังไม่ทันได้ลงคอนซีลเลอร์ก็เห็นริ้วตกร่องเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่เราเป็นริ้วรอยนะคะสำหรับ cushion ตัวนี้ อีกเรื่องหนึ่งคือเฉดสีนะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักแล้วยังรู้สึกว่าขาวขึ้นขาวเกินไปนิดนึง คือพีชไม่ได้ชอบแบบหน้าขาวกว่าคอนึกออกไหมคะ แล้ว cushion ตัวนี้มันขาวกว่าคอนิดนึงนะ แต่ว่าพอลอง natural เราไม่ได้หรอก เพราะว่าเบอร์สามมันค่อนข้างเข้มไปนะคะ ทาแล้วน่าจะอาจจะดูหมองดูไม่สดใส พีชก็เลยลง bronzer ทับบริเวณกรอบหน้า ก็โอเคใช้ได้ คือรู้สึกไม่ได้รู้สึกโดดหรือว่ารู้สึกหน้าลอยแล้วนะคะ รู้สึก happy ขึ้นเหมือนแบบหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนถ้าใครที่ซื้อสีเข้มมาแล้วรู้สึกว่ามันหมองไปก็ลองอาจจะไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้นบริเวณช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ใช้คอนซีลเลอร์ในการช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความสว่างให้กับใบหน้าได้นะคะและความพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ พีชจะไปทดสอบกันที่ยิมค่ะ ว่า cushion ตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันเหงื่อเป็นยังไง ลงแล้วจะไหลไหม ความร้อนจะต้านทานอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นี่ก็น่าจะประมาณ นี่บ่ายสามห้าสิบแล้ว อาจจะกลับมาประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พีชแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสองก็ตอนนี้ประมาณสองชั่วโมงแล้วอยู่ในห้องแอร์หน้าโอเคอยู่ยังโอเคยังโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟิตเนสดีกว่าเจอกัน กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พีชไปฟิตเนสมา แต่ว่าฟิตเนสที่พีชไปวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปเอ็กซ์ไซส์แบบ cardio จัดเต็มดังนั้นเหงื่อก็ไม่ได้ออกเยอะมาก ก็จะเห็นว่าหน้าเนี่ยมีความ glow มีความฉ่ำมีความมันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เรามาทดสอบกันนิดนึงว่ามันหลุดง่ายไหม อันนี้คือหน้าพีชมันเลยนะ แล้วก็ใช้ทิชชู่ในการซับหน้านะคะ ตอนที่อยู่ที่ยิมพีชแทบจะไม่ได้ซับหน้าเลย เพราะว่าไม่ได้เหงื่อออกเป็นหยดๆ แต่เมื่อกี้ก็ตอนขากลับก็กระเซ็นน้ำนิดนึง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หลุดไม่ได้เยิ้มอะไรนะคะ นี่ให้ดูเห็นไหมเอ่ยพอจะเห็นหรือเปล่า ก็จะมี เนื้อของ cushion หลุดมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเยอะมาก ทดสอบความเป็นคราบนิดนึงก็ไม่ได้เป็นคราบอะไรนะคะ แต่ว่าบริเวณรอบปากตรงนี้แล้วก็ข้างๆจมูกเนี่ยก็เริ่มหลุดแล้ว แต่ว่าช่วงบริเวณ โดยรวมของหน้านี่ยังคงดูดีอยู่นะคะ สีแก้มอะไรก็ยังมีอยู่บ้างนะ คิ้วก็ยังเป๊ะอยู่ อ่า บรอนซง bronzer อะไรยังมาอยู่ ถือว่าการติดทนที่ทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะคะสำหรับพีทพีทรู้สึกว่าเอ่อสามบ่ายสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณหกชั่วโมงแล้วที่พีททา cushion ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์ในห้องนะ การติดทนของเขาทำได้น่าประทับใจนะคะ อันนี้รู้สึกดีมากกับ cushion ในราคาแบบ drugstore แล้วก็การติดทนนี่ทำได้ค่อนข้างดีเลย โอเค เรามาให้คะแนน Maybelline นะคะ บี บี Cushion กันดีกว่าอ้อแล้วก็ระหว่างที่ทา cushion ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกหนักหน้าหรือว่าเหนอะหรือว่ามีความคันแพ้นู่นนั่นไม่มีนะคะอันนี้ happy packaging อันนี้พีทให้ไป ห้าเต็มห้าเลยนะคะ เพราะว่าด้วยเนื้อ matte ของมันเนี่ย ปกติพีทใช้ cushion ยังไงก็ต้องมีเลอะ แต่ว่ามันทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ทั่วไปแต่รู้สึกว่าตรง cover ตรงนี้ตรงแบบมันเป็น matte ดีงามนะคะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของเฉดสีนะคะ เขามีให้เลือกทั้งหมด สอง เฉดสีนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สอง ที่พี่ใช้คือสี light นะคะ แล้วก็เบอร์ สาม สี natural ส่วนตัวพี่คิดว่าเขาเนี่ยอยากให้ทำออกมาเยอะกว่านี้ อาจจะมี หนึ่ง หรือ สี่ นะคะ ที่ หนึ่ง ก็อาจจะขาวมากๆไปเลย สอง ก็อยากให้ drop มากๆกว่านี้ ส่วน สาม ก็กำลังดี น่าจะมีเข้มกว่านี้สักนิดนึง แค่มีเฉดสีให้เลือกเยอะแบบแบรนด์ counter brand อะไรเงี้ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ เอาไป สามเต็มห้าแล้วกันนะคะ การปกปิดอย่างที่เราทดลองให้ดูกันนะคะ เรื่องของการปกปิดเนี่ยเขาเคลมว่าแบบปกปิดได้ค่อนข้างดีมาก แต่โดยส่วนตัวพี่คิดว่ายังไม่ดีมากนะคะ อยู่กลางๆ เอาไป สามเต็มห้าแล้วกัน เพราะว่าสามารถบิวได้ระดับหนึ่งแล้วก็พอผลลัพธ์หลังจากแต่งหน้าเสร็จทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมยังมีรอยอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่าปกปิดได้ดีในระดับหนึ่ง สามเต็มห้าแล้วกัน ติดทนนะคะ ติดทน อันนี้เห็นเห็นหลังจากไปออกกำลังกายอย่าง <gasps> ยกเวทกันมันมากนะคะ ก็เห็นผลว่าติดทนได้ระดับดีงามนะ สี่เต็มห้าไปเลย ยังมีหลุดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ตามเขาเรียกอะไรนะ ตามมาตรฐาน cushion cushion ไม่ได้แบบเป็น full coverage หรือว่าเป็น long lasting ฝา makeup base นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลุดบ้าง เอาไป สี่เต็มห้าแล้วกันเนาะ คุมมันผิวมันใช้ได้ไหม อันนี้ใช้ได้นะคะ ผิวมันผสมแล้วกันไม่ต้องถึงกับมันมากมันมากนี่พีทไม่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 ขอ confirm แล้วกันสำหรับผิวผสมของพีทนะคะ เพราะว่าลุคที่มันได้เนี่ยก็จะเป็นลุคที่ค่อนข้าง matte ไม่ได้ glow ไม่ได้ฉ่ำมาก ดังนั้นสาวผิวมันน่าจะชอบ เพราะว่ามันน่าจะกำลังดีนะคะ โดยรวมเนี่ยรวมถึงราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พีทคิดว่าราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าคุ้มค่ามาก กับ cushion ที่ออกทำออกมาได้โอเคนะคะ แต่ว่ายิ่งยิ่งถ้าใครที่มีเฉดสีตรง อันนี้แนะนำเลยเนาะ แต่ที่แนะนำยิ่งกว่าก็คือซื้อตอนโปรโมชั่นสิคะ อย่าซื้อตอนราคาเต็ม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี พีเนี่ยรอจนโปรโมชั่นเลยซื้อมาทดลองแล้วให้เพื่อนๆดูในคลิปวันนี้นะคะ และนี่ก็คือ Friday First Impression ของพีทนะคะ ลองแล้วมาเล่าให้ฟังสำหรับ Maybelline บี บี Cushion เนี่ยพีทให้ปังแล้วกันค่ะ ไม่พัง อันนี้ไม่พัง อันนี้รู้สึกว่า เฮ้ย สามร้อยสิบเก้า บาท ฉัน happy โอเคมากนะคะ โอเคแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พีทด้วยนะ แล้วมีของเล่นหรือว่าเครื่องสำอางอะไรที่สนใจอยากให้พีทมาทำ first impression review กันอย่างนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้พีทก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้ว เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปล้างหน้าก่อนเพราะว่าปกตินี่ไม่เคยแต่งหน้าไปออกกำลังกายเลยนะคะ แล้วก็ไปติดตามพี่กันต่อได้ใน Facebook Instagram wonderpeach นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ดูหน้าไกลๆก่อน เห็นไหมมันยังโอเค นี่คือไปออกกำลังกายมาแล้วคิ้วยังเป๊ะอยู่เลย